ในยุคสามก๊ก มีนักยุทธศาสตร์มากมายที่มีความสามารถเหนือธรรมดา แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเอาชนะขงเบ้งผู้ปราชญ์แห่งจกก๊กได้ และหนึ่งในนั้นคือ สุมาอี้ สุมาอี้ นักยุทธศาสตร์และผู้นำทัพของวุยก๊ก เขามีความฉลาดและความสามารถในการวางแผนที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้สุมาอี้เป็นที่รู้จัก และได้รับการยกย่องคือ การที่เขาชนะขงเบ้งโดยไม่ต้องออกรบ ในสงครามครั้งหนึ่ง ขงเบ้งยกทัพมาต่อสู้กับสุมาอี้ด้วยความมั่นใจในความสามารถของตน แต่สุมาอี้ใช้กลยุทธ์ ปิดประตูไม่ออกไปสู้ โดยตั้งรับอยู่ในฐานทัพ ไม่ออกไปปะทะกับกองทัพของขงเบ้งโดยตรง สุมาอี้รู้ว่า การรบกับขงเบ้งในพื้นที่ที่ขงเบ้งเลือก อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด เขาจึงเลือกใช้ความอดทนและการวางแผนระยะยาว รอจนกว่ากองทัพของขงเบ้งจะหมดเสบียงอาหารและต้องถอยกลับไปเอง กลยุทธ์นี้เรียกว่า ยกค่ายตั้งมั่น เป็นตัวอย่างของการใช้ความฉลาด และความอดทนในการเอาชนะคู่ต่อสู้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวางแผน และการตัดสิน